ความเดิมตอนที่แล้วนะครับสำหรับการแลกใบ NS 66 ใบนะครับผมได้ 2 ใบนี้เลยนะครับก็คือ SPB 04กับ SPB S01 นั่นเองนะครับรอบนี้จะเป็นอะไรมารับชมพร้อมกันเลยนะครับ
สถานความฝันวัยเด็กที่สดใส
มาครับมาลุ้นกันต่อนะครับกับ SPB นะครับว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้เป็น SPB ใบไหนและจะได้ SR หรือเปล่านะครับมาลุ้นพร้อมกันเลยครับลุย มาครับลุย2ใบ นะครับเราได้สิทธิ์ในการลุ้น SPB 2ใบนะครับสำหรับ SRNS นะครับ66ใบนะครับแลกได้มา2ใบเลยนะครับมาลุ้นกันกับ2ที่1ครับ ถ้าไม่มีขอบ มีสิทธิ์ลุ้น SR ขอบจะมี2ใบ2แถบโอ้โหมีขอบมา มีขอบมาก็ต้องเป็น ใบไหนครับ โอ้ยเขียวเขียวสวย ใบนี้เหมือนจะยังไม่ได้ ว้าว สีเขียวสีส้มหรือสีแดง นับจะเป็น SPB ปกติหรือว่าเป็น SPBS นะครับมาลุ้นพร้อมกันกับใบนี้1 2และ3ครับ ว้าว SPB 03ครับ โอ้ใบนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้จากการแลก ลูกแก้วนะครับ7ลูกกับดราก้อนเรด้านะครับผมได้ใบนี้เลยนะครับจำได้เลยนะครับ ใบนี้สวยมากๆครับ น่ารักมากๆนะครับ นี่ ขออนุญาตดูด้านหน้านะครับ วันนี้น่าจะเป็นSPBS นะครับเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ สวยงามครับ นี่นะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ นี่ ลายไข่ปลาด้วยนะครับ SPB น่าจะเป็น SPBS นะครับ สวยไหมครับทุกคน สวยมากเลยนะครับ ว้าว มาลุ้นกันกับ2ที่2ครับ เอาแล้ว2ที่2อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้เป็น SPB อะไรนะครับหรือว่า SR จะโผล่มาให้ตกใจเล่นกันนะครับ มา อึ๊บ อยู่ลึกเลย ผมตัดสั้นไปนิดนึง ตัดออกนิดน้อยไปนิดนึงนะครับโอ้ยมีขอบมีขอบ มีขอบก็ต้องเป็น SPB แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เอาเป็นสีม่วง สีม่วงสีเขียวนะครับ <coughs> มีสิทธิ์ซ้ำใบนี้นะครับ มีสิทธิ์ซ้ำแต่เราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นใบไหนนะครับกับ SPB นะครับ อ้าว น่าจะซ้ำ น่าจะเป็น ยับฉาหรือเปล่านะครับ 1 2 และ 3 ครับ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น SPB 01 ครับ นี่นะครับ เหมือนจะซ้ำกับรอบที่แล้วนะครับ SPB 01 นะครับ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่าซ้ำหรือเปล่านะครับ เอ้า ไม่ซ้ำครับทุกคน ไม่ซ้ำ โอ้โห เอาแล้ว แล้วใบไหนเป็นSPB แล้วใบไหนเป็น SPBS เอาแล้วครับผม เดี๋ยวผมต้องขอเช็คใน list ก่อนนะครับ ในตารางก่อนนะครับ ดูสิ สีสลับกัน แล้วก็มีต่างกันด้วยนะครับ เป็นเมื่อกี้อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นสีเขียวสีม่วงนะครับ แต่อันนี้จะเป็นสีม่วงสีเหลืองนะครับ เอาแล้ว แสดงว่าไม่ซ้ำนะครับทุกคนนะครับ อันนี้ผมเพิ่งหยิบมาใช่ไหมครับ งั้นผมวางก่อนนะครับ สรุปรอบนี้นะครับ ผมได้เป็น นี่เลยนะครับ SP อันนี้เป็น SPBS นะครับ 03 นี่สวยงามมากๆครับทุกคน ลายน่ารักน่ารักนะครับ นี่นะครับ กับใบนี้เลยนะครับ SPB นะครับ อันนี้เป็น SPB นะครับ 01 นะครับ 01 นี่สวยงามครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ โอเค ไว้ลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่ารอบหน้าเราจะได้ SPB ใบไหน และ SSR จะมาหรือเปล่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ทุกใบคือความทรงจำที่ไม่เลือนหาย การที่รักในโลกของเรา เต็มไปด้วยเรื่องราวและพลัง Mask Rider One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ